จังหวัดลพบุรีจัดพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ โดยมีข้าราชการ พลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ พสกนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และสมเด็จพระอมรินทรามาตย์ พระมเหสีในรัชกาลที่ 1 ประสูติเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 ณ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยในขณะนั้น พระราชบิดายังดำรงตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี และพระราชมารดาเป็นหญิงสามัญชาวตำบลอัมพวา ชื่อว่านาค พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นทั้งนักรบ นักปราชญ์และมีพระปรีชาสามารถยอดเยี่ยมในทางกวีและทางดนตรี ยามว่างจากภารกิจสงคราม ได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองทั้งด้านศาสนา การศึกษา ศิลปะและวรรณกรรม รัชสมัยของพระองค์ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี ผลงานของพระองค์มีมากมาย เช่น บทพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอกเรื่อง ไกรทอง สังทอง ชัยเชษฐ์ มณีพิชัยคาวี กาบเฮชมเครื่องคาวหวาน เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน บทพากย์รามเกียรติ์ บทพระราชนิพนธ์เพลงบุหลันลอยเลื่อน การใช้ธงช้างเผือก การสร้างนครเขื่อนขันธ์ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โปรดให้สร้างวัดอรุณราชวราราม และทรงปั้นพระพักตร์พระประธานด้วยพระองค์เอง ทรงแกะสลักบานประตูพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามที่งดงาม ด้วยพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโก ได้ยกย่องให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาวรรณกรรม เมื่อพุทธศักราช 2510 โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 กำหนดให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นวันศิลปินแห่งชาติครับ